ทีมข่าวเจ็ดสีของเราอยู่ที่ท่าเทียบเรือแหลมหินตำบลเกาะแก้วอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะคะซึ่งเรากำลังจะเดินทางไปที่เกาะมะพร้าวค่ะหลังจากที่มีชาวบ้านร้องเรียนว่าที่นั่นนะคะชาวบ้านทั้งเกาะไม่มีไฟฟ้าใช้เราจะเดินทางด้วยเรือหางยาวลำนี้นะคะเราจะใช้เวลาประมาณกี่นาทีคะบัง
5 นาทีครับ
ประมาณ5นาทีนะคะก็จะถึงเกาะแล้วค่ะไปค่ะเดินทางกันเลยดีกว่า ไป เกาะมะพร้าวหมู่ 6 ตำบลเกาะแก้วอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตห่างจากตัวเมือง 6 กิโลเมตรแต่กลับไม่มีไฟฟ้าใช้ชาวบ้านที่นี่ดำเนินชีวิตด้วยความยากลำบากโดยเฉพาะผู้สูงอายุ
นานแล้วเขาว่าตอนนั้นตอนนี้ตอนนู้นปีนี้ปีหน้านี้จนว่า73เลยไม่มีเห็นไฟ
กว่า 6 ปีที่ชาวบ้านหันมาใช้ไฟฟ้าจากแผงโซลาร์เซลล์ร้านของชำแห่งนี้มักเต็มไปด้วยเด็กๆที่มานั่งดูทีวีโดยเฉพาะช่วงปิดเทอมเด็กบางคนบอกว่าถ้ามีไฟฟ้าก็จะตั้งใจเรียน
ก็จะตั้งใจเรียนให้เก่งขึ้นครับ
คิดว่าถ้ามีไฟ ทีวีนี่ชอบดูอะไรมากครับ
ชอบดูข่าวครับ
แต่ที่แปลกโรงเรียนเกาะมะพร้าวกลับมีคอมพิวเตอร์ทั้งที่ใช้งานไม่ได้ส่วนยาที่ต้องใช้ความเย็นในการเก็บรักษาก็ต้องเก็บในกระติกน้ำแข็งแทน
แล้วสถานีอนามัยโรงเรียนพวกนี้ก็เหมือนกันเพราะว่าตัวยาแต่ละอย่างคือเราต้องเอามาแช่ตู้เย็นก็ไว้ไม่ได้อีกก็ต้องใส่บางทีใส่กระติกเล็กลงมาแล้วก็เอามาแจกให้ชาวบ้าน
ทั้งที่เกาะมะพร้าวมีธรรมชาติที่สวยงามแต่นักลงทุนนั้นไม่กล้าเสี่ยงแบกรับค่าน้ำมันที่ใช้เป็นเชื้อเพลิงผลิตไฟฟ้า
โอกาสที่จะสร้างงาน สร้างรายได้กับชาวบ้านอีกเยอะ ถ้าหากว่ามีนักลงทุนเข้ามาลงทุน นะฮะทำให้ชาวบ้านมีงานทำโดยเฉพาะโรงแรมหรือรีสอร์ทต่างๆ
นี่ยังไม่รวมเกาะล้นอำเภอเมืองและเกาะนาคาอำเภอถลางอีก2เกาะที่ไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึงเช่นกัน แสงสว่างเดียวที่ชาวบ้านเกาะมะพร้าวมีอยู่ตอนนี้นะคะก็คือแผงโซลาร์เซลล์ที่เห็นจากสภาพแล้วนะคะก็มีการเสื่อมไปตามกาลเวลาบ้านไหนที่มีเงินหน่อยนะคะก็สามารถซื้ออุปกรณ์ใหม่มาเปลี่ยนได้แต่ว่าบ้านไหนที่มีรายได้น้อยนะคะก็คงจะต้องนั่งมองแผงโซลาร์เซลล์ที่ไม่สามารถใช้งานได้แล้วท่ามกลางความเจริญของเมืองภูเก็ตที่มีอยู่ในขณะนี้ค่ะ